อย่ากัดกู กูตบนะ
สวัสดีค่ะพี่เตี้ย พี่เตี้ยเป็นหมา เป็นภาระที่น่ารักของพี่เกดนะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยสวัสดีค่ะ พี่เตี้ยหมากวนตีน พี่เตี้ยจะหมากวนตีน พี่เตี้ยใช่หมากวนตีนไหมดุย
พี่กาย พี่กายได้ยินเสียงแม่หนูคุยกับหมาไหม
เขาเอาให้เตี้ยเตี้ยไม่ได้เป็นหมากวนตีนเลยเตี้ย
น่าเตะทั้งคู่เลยเนี่ย
เตี้ยเป็นภาระที่น่ารักนะ เตี้ยไม่ได้เป็นหมากวนตีนนะ
น่ารักมาก ไม่หมากวนตีนเลย
แต่ว่าตีนเตี้ยน่ะน่าเอาไปต้มยำมากเลย
เออตีนหมาน่ะไปต้มยำตีนหมามากเลยน่ากิน
ตีนหมามันอ้วนมากเลย เตี้ยเนี่ยมันหล่อได้
โอ้ยจะเพี้ยนอย่างหนัก
มันนะ หล่อใครนั่นนั่น
แม่ แม่
อืม
ไปโรงพยาบาลจิตเวชไหม
ไม่เป็นไรแม่ไปบ่อย
โอ้แม่เขาไปโรงพยาบาลจิตเวชบ่อยมาก
โอ้ ยพะดาพะดาโอ้พี่เตี้ยน่ะน่ารักจะบึ้งบึ้ย
แม่เงียบหน่อยหนูจะหัวเราะไปเพราะแม่นี่แหละ
โอ้ยพี่เตี้ยจะเป็นหมาที่น่ารัก
คนติด
ไอ้ แมงมาพาเตี้ยไปเที่ยวไหน
พี่กายพี่กายพิมพ์ฆ่าแม่พิมพ์บาปไหมนี่
ปั๊ม พาเตี้ยไปเที่ยวไหน โอ้ยไม่ใช่มันตายแล้ววันนี้เอาพี่เตี้ยเอาดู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 
ตายจะหัวเราะ
โอ้ยอะไรนี่โอ้ย
แม่ฆ่าหมาแม่ฆ่าหมาแม่บาปแม่ฆ่าหมา
นอนตายกึ่งดึงเลยบาทนี่ ตายห่าเลยบักเตี้ยตายแล้วเอาบ่แม่นตีกูเลยว่ามึงตายแล้วห่าตำปอดมึง
โอ้ยแม่เขาบอกหาตั้งปัวมึง
โอ้ยกูเลยว่ามึงตายบักหมาเตี้ยเตี้ยคนหล่อ หล่อที่สุด
แม่หยุดเถอะ
โอ้ย
พอเถอะ
เตี้ยมันรู้ว่าเราถ่ายวิดีโอมันก็จะแสดงว่าเตี้ยเป็นหมาหล่อใครสนใจติดต่อได้นะคะเตี้ยนี้มีตัวเดียวนะคะ
ใช่มีตัวเดียวที่เตี้ยมากแล้วโคตรเตี้ยเลย
หล่อ หล่อ หล่อที่สุดเลยโอ้ยรัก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 เตี้ยที่สุด
แม่รักหมาแม่ไม่รักคน
คนก็รักแต่คนมันนอนเอ็งเม้งคือหมาไม่ได้
โอ้โห
ดูดูดู
แม่น่าตี
มันน่ารัก เอ้าดูหน้าคนกับหน้าหมาเหมือนกันตรงไหนนี่ แต้ว
เหมือนกันตรงที่แม่คุยกับหมาเนี่ยแหละ
แต้วเงาพี่เตี้ย แต้วไหนไหนไหนจะกินเนื้อใครจะกินเนื้อวะใครจะกินเนื้อมันไม่สนใจกูเลยกูจ้างซาวนึงเร็วๆบังฮามึง
เอ้ยแม่ไม่ต้องเอาเงิน 20 บาทให้หมาหรอกเอาเงินมาให้พิมพ์เนี่ยแหละ
อ่ะเด้อเด้อเด้ อ เด้อเด้อเด้อ จ้างเงิน20 บาทไม่สนใจเลยยิ้มเฉยๆโอ๊ย ยิ้มสวยๆหน่อยนะยิ้มสวยๆหน่อยนะพะนะพะนะพะนะ
พี่กายพี่กายไม่ต้องสนใจแม่